เอาละครับพบกับผมนะครับคุณชายฟิลอีกแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft อะไรวะ Dragon Ball Z
<laughs> อะไรวะเนี่ยนะ
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผิดผิดอ่ะตอนนี้เราอยู่กับใครอะ
เดี๋ยวครับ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 ขายปะ
ใครอะตัวม่วงๆงั้นเอ๊ะตีไม่ได้
ตัวม่วงโคตรเก๋เออ ดีไม่ได้อะ เออว่ะ
เลื่อนไม่ลด
เริ่มไม่ลดอ๋อ
ตัวม่วงๆนี่มันฟรีเซอร์หรือเปล่า
เดี๋ยวสวัสดีครับผมวันเองนะนี่ เอ้ย
เอ๊
วันนี้เราอยู่กับดราก้อนบอลใช่ไหม
มา
เออ
มาทำอะไรเลย
ทำอะไรดี
ตอนแรกขั้นแรกดราก้อนบอลกด
ครับ
V ก่อนเลย
กด V ใช่ไหม
เลือกสายนั่นเอง
อ๋อ
เป็นลายตะวัน ไอตะวันมีหางงอกออกมา
อย่างงี้ เฮ้ยมันมีมนุษย์แล้วก็มีอะไรบ้างวะ อุ๊อุ๊
มีมนุษย์มีไซย่า
อ๋อ
<laughs> โอ้ฟรีเซอร์
เฮ้ยนี่นี่ อ๋อเฮ้ย อ๋อ
นี่เลือกผมก่อน
จากนี้มันต้องใส่ยาแล้ว
นี่ หางสีขาว อ่า
ทุเรศเลยวะ
<laughs> โงกุนโอ้หัวโล้น อ่าเปลี่ยน
อ๋อเฮ้ยโอ้โห
จึ๊บ เลือกสายเลือกสาย
เดี๋ยวนะ
แต่งตัวเสร็จยัง
ต้องเลือกทรงผมเรียนเท่ๆหน่อยอันไหนสายฟิว
อ่านี่ กด next อ่ะ
อ๋อไซย่าเนี่ยอ๋อเนี่ย
นี่เป็นคิกับ warrior ดีสุด
โอเคจัดไปแป๊บนึง
เลือกสีออร่าได้ด้วยว่ะ
ไหน
นี่แหละออร่าสีขาว
skin นี่มันคืออะไรอ๋อมี default เอา skin ปกติแล้วกันนะอ่า
นี่แหละ
ทรงผมมันทุเรศอ่ะ
นี่
นี่ ไหน
กดสี่ครั้งกดสี่ครั้ง
พลังเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างวะ Natural คิสายไหนนะฟิว
สาย warrior คีกับ warrior
ไหนวะไหนวะ Survival เนี่ยนะ
นะ
ไหนวะอ๋อ next next ไปเรื่อยใช่ไหม
warrior นะ ใช่ next เลย อันที่อันอันแรกอะเป็นคีอันที่สองเป็น warrior
เดี๋ยว อ๋อนี่ไงโอเค
อ่าเอ้ยทำไมตรงนี้เป็นรู
อ๋อ Warrior ใช่ไหมจัดไป
เอ้ยดราก้อนบอล
ไหน
เนี่ย
ไหนวะอุ้ย
ดราก้อนบอลมันอยู่ในรู
เนี่ยเหรอเดี๋ยวก็ไม่ก่อน
ใช่ ดูลองทุบดิ <laughs> ทุบไม่ได้มันอยู่ใน
มันเป็นสีเทา
safe zone ของเซลล์
ๆอ๋อเดี๋ยวปรับปุ่มแป๊บ
เอ้ยลองไปคลิกขวาที่เซลล์ดูจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ไหนวะหนึ่งปรับปุ่มแป๊บ
จึ๊บ ยังไม่มีว่ะ
มา
ต้องรอทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนมั้ง วันแรกมาสร้างบ้านก่อนแล้วกัน
อ๋อ จัดไปครับ
ป่าช่วยตัดไม้หน่อยเฮ้ยกระโดดสูงด้วย
บินได้ไหมเนี่ย ไหนวะ
กด spacebar ดิ
ไหน โดดสูงเห็นสูงเลย
อ้าวทำไม spacebar ค้างอะ
มันไม่สูงว่ะ
เอากดสี่ครั้งก่อนกดสี่ครั้ง
สามสี่
ตะวันยังไม่กดสี่ครั้งเลย
สี่ค้างอ่ะอ๋อเออว่ะ
กดสี่ครั้งไว้ชาร์จพลังอยู่เฉยๆก่อนสิ
อ๋ออ่าอ่าอ๋อ
อ่ะ เอฟ ห้า ดูอ่ะ ให้
เดี๋ยวแค่ ไหนพลังวะ
โคตรเท่ พลังยังไม่ได้
อ๋อนี่ไงเชดเค
<laughs> อ่า
อ๋อ
ไป้า
โอเคไปครับตัดไม้เนี่ย
ยังไม่เรียน skill ดัดเลย
อ๋อ โอเค
เช็ค inventory
โอ้แม่งเท่ว่ะ
อ่ะกด V แล้วก็มาที่
กด V ใช่ไหม
skill อ่ะจะเป็นดูเนี่ย Super Saiyan form super form
อ๋อ
C skill แล้วก็มีคีมีอะไรเนี่ยไอคีเทคนิคอ่ะ มันเป็นการสร้างพลังด้วยตัวเอง
โอ้
สร้างได้นะแต่ตอนนี้
โอ้เดี๋ยวค่อยแล้วกัน
<laughs> เรายังไม่มีพลัง
จัดไปตามตามลูกพี่ฟิวครับตอนนี้
ไปไปตัดไม้ตัดไม้
มา
อ่ะออกจาก safe zone แล้วตัดไม้ได้แล้วแล้วก็ตีกันได้แล้วด้วย
ไปลองดิ
ไอ้หลอดทางขวามืออะเห็นไหมโอ้ย <laughs> เห็นหลอดทางขวามือไหม
มันเข้าอะไร อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงตัดไม้ <laughs> เสียงตัดไม้
อู้ทีเดียวตายเลยว่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ่ะ
เสียงอะไรวะซุปเสียงซอมบี้เมื่อกี้
เสียงเสียงตัวอะไรอะ <laughs> คนนึกว่าเสียงตัดไม้
ซอมบี้มันติดไฟก็ร้องเอื้อเอื้อเอื้อ
Getting Wood ล่ะ
เอามาทำอันนี้ไงทำกล่องเฉย
มา อ้าวเรายังไม่กด E เลย
ๆมา โอ้โห <laughs> ชอบเสียงกระโดดอ่ะเก้
ขึ้น อืม
ชิว ครับแบบ
ป่า สร้างตรงไหนดีบ้าน
แล้วแต่เลยครับพี่
<laughs>
พี่ทำเลยครับพี่
อ่า ขอที่ขุดหินหน่อยที่ขุด
เดี๋ยวเลย
หินเอ้ยกล่องเริ่มต้นเราลืมนี่นะ
ครับ ไม่ทันแล้วไม่มี
<laughs> มีจริงๆเห็นอยู่
มาเอาเลย
ตรงนู้น เห็นเห็น
ไม่บอกอะ
ที่ไหนวะเรามาจากทางไหนนี่
นู้นไกลๆนู่นแหละในทางขวาเขานู่น ทำเอาก็ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้ มันจำเป็นมันอาจจะมีของหินอยู่
มันทำไม อ๋อ
อยู่ตรงไหนวะ
ไกลๆอะ
น่าจะแถวนี้นะที่เรา
ไหนฟิวอยู่ไหนวะ
เอ๊ะ ไหนวะ
ไหนฟิวอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มหลงละ
เดี๋ยวพาไป
เอ้ยฝั่งนู้นหรือเปล่า
ฝั่งนู้นเลยอะหลังไอ้ทางอีกฝั่งนึงอะ
ฝั่งนู้น เราไปผิดทาง
มาเดี๋ยวตัด
ไปไปเอ้ยมีเสียงตกด้วยวะ มันจะเป็นปึกปึก
มา มาเดี๋ยวพาไปชาร์จแป๊บ
ไหนไหน
อืม
ไปเลยนำเลย
นู่นวู้ โคตรเท่
เข้า safe zone แล้ว ขี่ลาไป
ขี่ได้ขี่ไม่ได้ไม่มีอานไหมฮะ
ขี่ไปได้ มีเลือดสองร้อยห้าสิบหกอ่ะโดนตะวันต่อย
ไหนวะเลือด
ขวามืออะขวามือ
อ๋อนั่นคือเลือดใช่ไหม
ใช่ถ้าหมดเราจะเลือดเราจะแปะแปะรัวๆแล้วก็ตาย
อ๋อ สวัสดีเซลเพื่อนรัก ตีตีไม่ได้
เดินอ้อมมาจากทางนู้นตรงนู้นแหละ
นี่อย่างเงี้ยเนี่ยบนภูเขาเนี่ยเขาเนี่ย
ไปเลย ไปไป
อุ้ยโย
เป็น <laughs>
อ้าวหมด
อาหารลดไปสองอันแล้ว
แหละ
ยังบินไม่ได้ ต้องไปเรียนกับใครวะ skill บินจำไม่ได้
เรียนนะใคร
ก็โงกุลหรือเปล่าวะ
มีโงกุลด้วย
มีมีเซลล์ยังมีเลยเนี่ย
เชิด แล้วมันต้องตามหาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
มันก็จะ random อยู่แถวนู้นแหละ
จัดไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่นี่ทางไหนวะ
ใช่แถวนี้ไหม
นี่นี่ทางนี้นี่ไหนฟิวหาย ไม่นะฟิว
นี่แถวนี้ อ้าวสวรรค์ไปไหนวะ
ทางนี้ทางภูเขาเนี่ย
อ่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลงหลง
นี่นี่ถึงละถึงละ
กำลังเดินตรงไปทางภูเขาไอหินนั่นน่ะ
หากันเอากล่องมาเหรอไหนวะ
หาไม่เจอ
ไม่ไหนเกิดอยู่
กล่องเห็นอยู่นะเห็นอยู่
เนี่ยเกิดอยู่ตรงนี้นะไหนว่า
เกิดอยู่ตรงไหน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อย
ไหนไหนไหน
ก็มีแค่สติ๊กอาหารมีอาหารอยู่ขนมปังขนมปังสามอัน
มีอาหารไหม อ่าโอเคอยู่
กล่องมาแล้วกันของฟรี
หาไม่เจอหาวันไม่เจอ
โอ้ไม่น่าฟิลไม่หลงหลงแล้ว
คนคนสร้างแม่งคนสร้างแบบหลงเฉย
ไอ้กลับไปตรงนั้นน่ะตรงลานไอ้ลานเซลล์เดี๋ยว
โอ้พลังหมด
ช้าดิ เป็นที่แบบ
ไปเดินไป พลังเหลือนิดเดียวเอง
พลังมันเพิ่มช้าจังวะ มันต้องชาร์จยังไงมันถึงจะเต็มแบบเร็วๆหรือว่าเรายังอยู่ในขั้นแบบ
มันต้องรอหรือเปล่าไม่รู้ ตันให้เพิ่ม เห็นไหมเห็นไหมมี ability ขึ้นซ้ายบนซ้ายบนเป็นรูปพระจันทร์
หนุ่มๆอ่าคืออะไร
มันคือถ้าตอนมืดเรามองพระจันทร์ปุ๊บตะวันมีหางไหม
มี
มีหางถ้าเรามองพระจันทร์นานๆจะกลายร่างเป็นลิงยักษ์
เคเคเราแล้วเราควบคุมได้ไหม ได้ใช่ไหม
ก็คุมได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
หรือว่าไม่ได้วะ
เอาเอาควบคุมไม่ได้มันจะเป็นยังไงวะ เดินไปเองมันก็เดินหลงบ้านอุ้ย
<laughs> เดินเดิน
เสียงอะไรวะ
ฮะเสียงกระโดดหรือเปล่า
เสียงอะไรวะ ไม่ไม่ไม่เสียงอะไรไม่รู้แห่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเอานั่นไงตะวัน
เสียงอะไรวะ ผีหลอกอ่ะฟิล
มีม้าอยู่ข้างหลัง
ฆ่าม้าเอาเนื้อดีกว่า
ม้ามีเนื้อไหม
มีไหม
ไม่มีหรือเปล่า
นี่ไงลองแบบไม่มีว่ะ
ไม่มี
ม้ามันกาก
เฮ้ยตีม้าได้เหรออยู่ใน safe zone
เอ อทีเดียวทีเดียวตายแล้ว
เอาตีม้าได้อยู่ใน safe zone
ม้ามันกากว่ะไปเดี๋ยวไป
ไป
ฮึบ
ตอนนี้เราเร่งพลังได้สูงสุดแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
อาหารไป ฟิวหาร
นะเอามา
เอาไปมีสามชิ้น
โอ้
เนี่ย ไหนว่าพระจันทร์
creeper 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 creeper
ลองนี่ นี่ไงมองแล้วเห็นกายร่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะ
เรียกว่ามันอ๋อถ้าจำไม่ผิดถ้ามองแล้วจะกลายร่างมันจะเป็น แบบพลังขึ้นมาเองนะ
นอ
มันจะมีแบบเหมือนชาร์จขึ้นมาเองแล้วก็ ตัวใหญ่ขึ้นเรื่อย
ตัวใหญ่เลย มาหาสัตว์ดีกว่า
ๆเออพระจันทร์แม่งสีฟ้า
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหมันมีแต่ มีแต่ม้ามีแต่ลาว่ะ
ไป เฮ้ย lucky block
หืม
นู่นนู่นนู่น lucky block
ไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อเห็นละไป
อ่าอันนี้น่าจะโชคดีด้วย
เออ แต่ถ้าเกิดเปิดมาบูมเลยตายตายคู่ยังไม่เอานะ
เอ้ยตรงนี้มีอีกอันว่ะอันนี้โชคร้ายว่ะ
เฮ้ยตรงนี้อ่ะ โอ้โห
ซอมบี้ ต่อยโอ้ต่อยซอมบี้ทีเดียวตายเอ้ยซอมบี้ดับแครอท
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว ไม่มันไม่ตายวะโอ้โอ้โอ้ตายตาย
โอ้ย ชาร์จพลังชาร์จพลัง
อืมแบ่งขี้โอ้โหผีโคตรเยอะ
อือ อือ
เออ อ๋อสบายอย่างเงี้ย
โอ้ย เอาสเกลยิงกันเองว่ะ
นี่ชาร์จแล้วก็ตีชาร์จตีมา
เฮ้ย
อ๋อ
ตะวันจะเปิดอันนี้ไหม
มาเดี๋ยวเปิดให้มา
ไปแล้วไปนู่นเลย
ขอให้บอก
หลบกันหลบกัน
อุ้ยไอ้กล่องว่ะ
อะไร
งอแอปเปิล
เอ้ย
แอปเปิลแล้วก็ไม้ว่ะ
อันโชคร้ายนั่นน่ะ
ไอ้วันนี้ดวงเรามานี่ว่ะ
<laughs>
อ๋อ
มาดูอันโชคดีสิอันโชคดีแม่งได้ระเบิด
ไหนดูฟิล เฮ้ยขุดอันนี้แป๊บเอาไว้ใช้อืม
ปลาหมึกเกิดตรงนี้ด้วย
ตรงไหน
บ้าแล้ว
อะไรวะปลาหมึกอะ
ปลาหมึก
ตรงไหนวะไปแป๊บ
ไปเจอหมูอ่ะ ทุบหมู
ฆ่ามัน
เฮ้ยได้ที่โยน เอาแล้วเอาแล้ว
ฟิลเอาขุดข้างล่างไหมเหล็กนะเหล็กข้างล่างอะเหล็กอะ
ขุดไม่ได้ไม่มีที่ขุด
มีที่ขุดไม้ว่ะอุ๊ยตกใจ
เอ้ย
อุ้ยได้อะไรอะ
ได้แร่
เพชรอ๋ออ๋อสบายแล้วอย่างนี้จบแล้ว
โอ้เต็มเลย เฮ้ยเราสบายแล้วได้แร่แล้ว
ความดวงดีนี้นั้น
เออ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยกลับมาขุดทีหลัง
หมู มา
อ่ะ
save ได้ไหมไม่ได้ลง map นี่มาไป
อยากกินได้หมดเลย ต่อยไหม
อืม
เก็บเนื้อเก็บเนื้อ
ไปไหนสร้างบ้านตรงไหนดี
แถวนู้นแหละแถวป่าป่า
ไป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 
แถวเซลล์เกม
เอ้ยนี่มันพ่อมด
ถ้ามี เฮ้ย
อู้อู้
ไอ้มันมันโอ้ยมันปลายาสปีดด้วย
นึกอืม
อ่าเวลเวลเก็บเวลก่อน
ของโคตรแรง อ่าฟิวหาย
เหมือนถ้าจำไม่ผิดถ้าฆ่า monster จะได้อันนี้ด้วยนะพอย
ได้อะไร
พอยมาอัพ skill ได้
อืม
อัพไม่ได้
เอาฟิวหายไปไหนวะ
<laughs> อยู่ในน้ำ
อ๋อ
ไป
อ๋อกินแป๊บ
มืดแล้วอ่ะยังไม่มีเตียงเลยมีแกะไหมนี่
อุ้ย อุ้ยตัวอะไรวะ
เอ้ย spider spider
อ๋อเฮ้ย
โอ้ยพลังหมดพลังหมด
เลือดแม่งเยอะสบายเลยผีต่อหมดอะ
เออเลือดเลือดโคตรเยอะ
อ่ะไหวครับ
ได้เพชรมาเจ็ดเม็ด emerald สามสิบโอ้โห
เพชร นี่ไงที่ขุดทำที่ขุดดิ
ทองอีกยี่สิบเจ็ด
ก็ไปทำที่ขุดเลยเมื่อกี้แล้วก็ขุดตรงนั้นเหล็กเออโอ
เออว่ะ <laughs>
้
เออซอมบี้ต่อย
ซอมบี้น้อยเฮ้ยมันถึกจังวะ
อ่าถ้าพลังเราไม่ไม่พอมันก็จะต่อยเบาลง
อืม อ๋อ พลังมันช้าช้าไปบางที
จะมีเปอร์เซ็นต์
อืมบังขี้อืม
มันต้องรอรีเองหรือเปล่าวะถ้าชาร์จชาร์จมันเหมือนจะไม่ค่อยขึ้นต้องรอรีเองทีละหน่อย
นั่นเดี๋ย ก็ใช่ไง อุ้ยตกใจ
ให้หนังมา
มาเนี่ย
ไอ้นี่ไงเรามีที่คราฟอยู่
เอาอ่ะ นี่ไปทำดิ เอาสติ๊กไปฟิล
ปึ๊บ
เฮ้ย creeper
โอ้ย โอ้กล่องครับ <laughs> ระเบิดไปแล้ว <laughs> ตอนแม่งหนีโคตรไว
อืม มันไม่ขึ้นว่ะพลังไม่ขึ้นหรอวะ
เอาโดนใครต่อยตกวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพชรเพชร
อุ้ยพลังไม่ขึ้น อือ
โอ้ยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
โอ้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 ตาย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 
ปึ๊บ
อุ้ยหลังหลังหลัง
โอ้ย เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ โอ้โหโคตรเยอะโอ้โหมันมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย ดงซอมบี้ป่ะ ชาร์จแป๊บ
โอ้โหมาอีกแล้ว
อืมแบ่งขี้ครับ
เอาดาบดาบดาบ โอ้ย
เฮ้ยทำไมชาร์จไม่ขึ้นเลยวะพลัง ไม่นะ
ตะวันเอาดาบไป
มา เคดับทองด้วย
คุณเพชรโอ้ย
มา มันตายยากจังวะ อือเรียบร้อย
มันไม่มีดาบเอเมอรัล
เราล่อไปใช้แลกของไม่ใช่
เอ็น พี ซี ไหน
ไม่รู้
ไม่มี
มีแต่พ่อมด
ไปทุบกล่องมาเอ้ยเดี๋ยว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 
มาเดี๋ยวทุบให้
เออครับที่ขุดแล้วโอเค อ้าว
เอา เอา
อ่าตะวันขุดเลยขุดเลยขุดเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวคุ้มกันให้
เราต้องไปตามหาแกก่อนเว้ยคืนแรก
มาไหม แต่มันหายไปไหนหมด
อุ๊ย
ม้ามันเกิดเต็มเลย
อืม อืม เสียงแม่งโคตรเท่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อย่างกับปืนสตาร์วอล
โอ้โห
โอ้สองตัว
จัดการเลยเพื่อนเออระเบิดซะ
อุ้ย เอ้ยมีเพชรอยู่บนหลังคา
ไหน
เนี่ย
ต่อขึ้นไม่เอาสิครับ
เฮ้ย
ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยอย่า
โอเคขุดแป๊บ
ดีทัน
เบคอนนี่ทำอะไรได้นะ ประดับบ้านแค่นั้นพอ
อ๋อทำอะไรได้
ใช่ไหม
บัง
โถไม่น่าเลย
ขุดไปเลยขุดเลย
เสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงซอมบี้มันน่ากลัวจังวะ
ตัว อืม ลง resource pack แล้วเสียงมันเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เชี่ยไม่เสียงมันน่ากลัวแบบ
เออ creeper มันอยู่ในรูนู่น
ไป ไว้ตกแต่งบ้านแป๊บ
อ่า
ของฟรีครับของฟรี
เสียดายมันโดนไอ้นี่บังไปหน่อย
มาแค่นี้แหละปะ
โดนทับด้วย <laughs> ที่โยนเหรียญ
อุ๊ย
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ล้างล้าง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
นี่แน่ อ่าโอเค
อือ ไป อืออืออือ
เปิดเปิด
อือไป
หมูหมู
ตรงนี้มี
เอาอาหารไปก่อน
มีโครมี creeper ไหนแกะวะหาไว้ทางทางไหนดีวะ
ป่ะ แกะมันหายไปไหนวะเฮ้ย creeper ถือเอ้ยซอมบี้ถือดาบ เอ้ย
แล้วไม่ drop ดาบให้ด้วยนะ
ไม่ drop เลย เอ้ย drop เหล็กมาว่ะ
อ๋อ
ซอมบี้ drop เหล็ก
ดาบเหล็กแทนไม่ให้ดาบให้เหล็ก
โอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวโอ้ย
เฮ้ยมันต้นเห็ดว่ะ อุ๊ย
สร้างบ้านเลยเอาประตูแปะ เอาประตูแปะเลย
ทุบไปแล้วไง
เออเอานี้แปะคอส
อ่ะประตูสองนี่ไงประตูสองบานไง
คอสแปะคอสแปะ
อ่ะคอร์สแปะอ่ะทุบออกอ่ะ
เอ้ยได้ได้ทุบอันนั้นไหมที่ครับ
นี่ไง
ที่ครับได้ทุบไหม
อ่าไหนวะนี่นี่นี่ ตัวคราฟเอาไป
อ่าเนี่ย
<laughs>
ประตูครับไงวะครับงี้
โคตรงานดี โอเค
อ่ะ
มา
ทุบทุบ
โอ้ตรงนี้มันเดี๋ยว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 
ทุบ ทุบ
เอาอะไรดีวะเอาดินเนี่ยเอ้ยไม่เอาไม่เอานี่นี่ฟิวนี่นี่นี่อันนี้นี่
ฮะ อืมขุดเลยขุดเลย
อ่ะ <laughs> ได้เหรอวะ แล้วอยู่ไงอยู่ข้างล่างอะ
<laughs> ไม่มีเตียงเหรอ
อยู่ข้างล่างอะ
แกะมันหายไปหมดเลยคลิปได้ซอมบี้ก็เดินมา
โอเคไป
เออ
พระจันทร์จ๋า
พระจันทร์ดวงโคตรใหญ่
สีสวยด้วยนะ
ใกล้เช้าแล้วอ่ะ
หาแก่ด้วย
เฮ้ยบาร์บีดี้
คืออะไรวะ ตัวอะไรนะ
บาร์บีดี้ไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่มันเรียกจอมันบูออกมา
บาร์บี้
อยู่แถวนี้
ตัวเล็กเล็กกันนะไอ้ใช่ไหม
มัน generate มาใช่ใช่ใช่ที่โดนจอมันบูฆ่า
โคตรเก่าหนังแม่ง
เออ
มันตายยากจังวะ
เดี๋ยวขอลดเสียง monster แป๊บ
ไปครับ ตามหาแก่ด้วย เกลียดเสียงซอมบี้ว่ะ
อ่ะ เออ
อืม
นี่ไงมันมาอีกแล้วซอมบี้
แล้วเราจะอัพ skill ได้ไงนะ
อุ้ยอุ้ยต้องตีต้องทำ quest อะ
อ๋อ จะไปทำจากไหนวะเนี่ย
ทำ quest แล้วถ้าฆ่าตัวที่ออกมาจาก quest ได้อะมันก็จะให้แต้ม skill มา เพื่อเอามา
อ๋อ
up อืมอ้าวดาบพังมาแล้ว
ไม่มีแกะเลยวะ
มันซอมบี้เอ็น
เฮ้ยมีวัววัววัว
พี ซี อะ
ตอนนี้มีวัว
แกอยู่ไหนวะ
มี มีม้า อุ้ยหิวอีกอะ
หนังสติ๊กตีซอมบี้
โอ้ โอ้ ไปครับ ไปครับ ไปละ ไปละ เจอกัน
อะไรไปอะไร
มาเดี๋ยวหา
มันไม่เกิดจริงนะนี่แกะ มันเกิดแต่ม้า
อู้แถวนี้ต้นเห็ดเต็มเลยว่ะ
เออเห็ดป่าเห็ดนี่
อือ
ป่าเห็ด
ชาร์จแป๊บ
แล้วบาร์บีดี้มันอยู่ตรงไหนวะ
อืมเรียบร้อย
generate แถวนี้ เดี๋ยวขอเช็คก่อน
โอเค หาเนื้อวัวแป๊บ
ดี บี ซี
ไม่มีแกะจริงนะเนี่ย
อ่า
<laughs> โคตรโล่ง นี่เจอหมูอีกแล้ว
นี่ไง
อะไรฟิล
ร้านพิมพ์แบบนี้
คืออะไรอะ
มันจะบอกพิกัดเลย ตัวอันที่เจอแล้ว
ทับ อ๋อ อาร์ โอซี
มีหอคอยคารินด้วย
อ๋อ
เจอเซลล์บาร์บีดี้
เฮ้ย ชิบหายแล้ว แล้วกลับทางไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเจออะไรวะ
เอ๊ะ
เหมือนเป็นบ้านอะไรไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะบ้านโงกุลหรือเปล่าวะ
บ้าน บ้านสีขาว สีแดงอ่ะ
อ่ะอันนั้นหรือเปล่าอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
ตอนอยู่ไหน เอฟสาม
เดี๋ยว
เอฟ สาม
อ้าว อ๋อ
เอฟ สาม หน่อย
มีทางลงไปข้างล่าง เอฟ สาม ใช่ไหม
อ๋อบาร์บีดี้
อ่า x ลบ
ตะวันเดินไปไหน
หกห้าศูนย์ เดี๋ยวไปรับ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
F I
หกลบหกห้าศูนย์ใช่ไหมไปทางนู้น
ใช่ x หกห้าศูนย์ แล้วก็
ตะวันเดินทะลุเข้าไปเลยเนี่ย
มันเป็นทางลงไปข้างล่างว่ะ
แซดเท่าไหร่อ่ะ
Z ใช่ไหม Z Z Z อะไรล่ะ Z ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบห้าร้อยเจ็ดสิบประมาณเนี้ย
แซด ห้าร้อย อ่าทางไหนวะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะเออ นั่นแหละ
ทางนู้นทางนู้น
ชุบ
เอ๊ะไม่ใช่ทางนู้นนี่วะ
ชุบ เสียววะ
เฮ้ยซอมบี้ไหม
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ มันเป็นทางลงไปข้างล่างว่ะ แบบให้โดดลงไปเลยอ่ะ
มีบาร์บีดี้อยู่ล่างสุดอะ
ปรับปุ่มแป๊บ
ลองลงไปดูดิ
อันนึง นี่คืออะไรวะเนี่ย
เจอไหมเจอไหม
ชึบ อึบ อึบ โอ้ มันเป็นลาวานะฟิว ฟิวลาวาเลย
เอ๊ะเจอลาวาด้วยเหรอ มันเป็น generate ตรงลาวาเลย
ชั้นล่างเป็นลาวา ล่างสุดอะเป็นลาวา
เรียบร้อย บาร์บีดี้โดนลาวาแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
นะ
เอาตรงนี้เป็นบ้านก็ได้นะแม่งสวยนะ
อืมเอ๊ะแต่ จำต้อง ต้องอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวถ้าถึง quest ของบาร์บีดี้ต้องมาตรงนี้อยู่ดี
งำงำ
อยู่ไหนวะ ใกล้ละใกล้ละ
มามามา
ไม่ใช่ทางนี้ทางนู้น ห้า
เออ
แซดเท่าไหร่นะ
Z R Z ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดโลอีกร้อยกว่าร้อยบล็อก
นั่นแหละวิ่งมามั่วๆเนี่ยคนมันดวงดีอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วมันวิ่งไปถูกได้ไงวะ มันอยู่แบบปึ๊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 บสลับไปมา
อยู่ที่ดวง ดวงใจ
อ่ะใกล้ถึงแล้วอ่านี่ไงเจอละ
ขุดหินรอไหนเจอยัง ก็ขาแดงๆอ่ะ
นี่ไอ้
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ขาวแดงเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างฟิว
ปลูกแครอทดีไหม ไอ้มันมีหลุมอะไรตรงนี้ด้วย
เฮ้ย ยุบ ไม่รู้ว่ะ
อือหือ
เนี่ยลงไปดิฟิว
ลาวาวะ
เฮ้ยรอด้วย โอ้โห
ลงไม่ได้นะ
เช็ดเค
แล้วกระโดดขึ้นถึงไหมเนี่ยไม่น่าถึง
ไม่ได้ ทางนี้มีว่ะมีห้องว่ะ อ๋อตรงนี้เป็นน้ำเดี๋ยวปรับแสงมา
ใช่ใช่ทางนี้มันเป็นทางลงใช่
เต็มแล้วนี่ว่ะ ลงไหม เฮ้ย
ข้างล่างมีอะไร
เฮ้ยไม่ใช่น้ำว่ะ
เอาเป็นไรเอ้า
เฮ้ยนี่ไงบาร์บี้ใช่ปะใช่ปะ
บาร์บี้ดี้ใช่ใช่เอ้ยข้างใต้นี้ยังมีอีกอ่ะ
อ๋อนี่คือมันหลอกให้คนลงไปตรงนี้เว้ย
เดี๋ยวนะ
อันนี้เราคุย
อ๋อ
quest หรือว่าอะไรวะ
มันหลอกให้คนโดดลงมาตาย
ต่อยมันตกลงไปแล้วเนี่ย ต่อยไม่ได้
คุยไม่ได้
บาร์บี้ดี้
ก็จะขึ้นยังไงปัญหา อ่ะโห
ไม่ อะไรฟิวไหน
เออ
เฮ้ยเราก็ต้องต่อต่อขึ้นไปเรื่อยๆไง
ลึกแค่ไหนนี่
เนี่ยแบบ
ไหนอะบล็อก
โดดขึ้นไปปั๊บ ปุ๊บเอาต่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกลับทางที่โดดลงมาสิ
นี่ นี่ไงฟิวได้อยู่นี่
ได้เหรอ
ชึบอุ้ย
โอ้โห
นี่เอาละฟิวเจอกัน <laughs> เอ้ยถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยได้ได้ ขึ้นได้ไงวะ
อ่า อุ้ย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 
เอาเอา
กวดกวดกวด
โหตะวันตันทางวะ
เดี๋ยวโหแล้วมันโอ้โห
อ่าโอเค
ชึบ ไหนมันถึงชั้นบนเมื่อวะ
ไม่พอ บล็อกไม่พอโยนบล็อกลงไว้หน่อย
<laughs> โอ้ฟิวเอ้ยไม่น่าหรอก เอาแล้วอันนี้มันคือบล็อกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
เอามาหกบล็อกเอง
ขุดไม่ได้ปะ
ไอ้นี่ขุดไม่ได้หรือเปล่าขุดไม่ได้
เอา ฟิวไหนวะ มันจะลงไปข้างล่างว่าเอาบล็อก
เอ้ยอยู่นี่ อื้อ
เอาอันนี้ไปเอาไม้ไป ถึงไหมน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
แต่ทำไมไม่คราฟอ่ะ
ชึบ โอเค <laughs> วิธีขึ้นมันลำบาก มันจะลำบากขนาดนี้ ชาร์จแป๊บ
นี่ <laughs> พีพีแม่ง
อืม อุ้ยกระโดดเอา
นี่มันมันมัน
<laughs> แล้วมันมาติดฟิวมันจะติด
เราไม่ได้โกงมันคือวิชาวาร์ป
มันติด
อ้าว
เอออุ้ยอุ้ย
อ่ะอ๋อ
เกือบเกือบตกใจหมด
ไปเลยไปเลย
หนึ่ง เออ <laughs> มันจำเป็นต้องลำบากขนาดนี้ไหม ถามจริง
<laughs> ลงมาทำไม
นั่นดิเออชั้นบนแล้วฟิลมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยหมด โอ้ย
มาแล้วชั้นบนแล้วโอเค
นี่วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตา
เชื่อนไหม
ใช่เปล่าวะ
มันทำไมมันได้เร็วจังวะคนเรามันต้องฝึกก่อนไหมอ่ะ
นั่นมันอิจิโกะ <laughs> ไม่ต้องฝึก
ไม่ต้องฝึกด้วยนะ
มาทำหาน้ำให้หน่อยสิจะปลูกแครอท
น้ำอ่ะ
เฮ้ยไฟไหม้ป่า
เอาไม่ได้ไงวะ
อ้าว
อ้าว ผีหลอกอะ
อ้าว หาช่างมันเถอะ
<laughs>
มา part นี้
ครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันอ่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ ปุ่ม sub
อ่า
อยู่ซ้ายบนตะวันจะทำไหม
ครับผมตามนั้น
ปุ่ม sub อะ ตะวันทำไหม
ก็นั่นแหละ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทำไม่เป็นไร กด sub ให้ด้วย ไปแล้วบ๊ายบายแย่
นั่นแหละครับ บ๊ายบายครับ